갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแอนนี่อีกแล้วนะคะ และคลิปนี้เป็นคลิป What in my bag นะคะ วงเล็บเปิด summer วงเล็บปิดนะจ๊ะทุกคนมาดูกันว่าช่วง summer เนี่ยแอนพกอะไรในกระเป๋าบ้างนะคะทุกคน อย่างที่บอกนะ วงเล็บ summer นะคะทุกคนก็ผลิตภัณฑ์ของใช้ต่างๆของเราเนี่ยมาดูว่าเราพกอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ช่วงโควิดแบบนี้เนี่ยอะไรที่ห้ามขาดเลยนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ ไปดูกันเลย และทางเราจะมากับกระเป๋านะคะ เจ้าลองแชมป์คนนี้นะคะ ทุกคนลองแชมป์ลองชองลองแชมป์ นั่นแหละใดๆก็ตามนะคะ อันนี้เขาเป็นไซส์ S นะคะ ทุกคนหูยาวเนาะแล้วก็มาดูกันว่าในนี้ทางเราพกอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยทุกคนนี่เปิดปึ้งขึ้นมานะคะ แล้วก็ฟรึบ นี่นะคน นี่ใบใหญ่มากนะคะ กว้างขวางโอ่งอ่าง มาดูกันนะทุกคนในนี้มีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งก็ช่วงนี้จะใช้กระเป๋าใบนี้นะคะ แล้วก็สิ่งของที่พกเนี่ยก็อยู่ในนี้ตลอดเวลานะคะทุกคน แล้วก็เขาจะมาในช่องกระเป๋าเล็กๆ อย่างนี้นะคะ อีกอันนึงนะ อีกช่องหนึ่งนะคะ ทุกคน โอเค มาเริ่มกันเลยทุกคนสิ่งแรกนะคะ ก็ อยู่ในช่องนี้นะคะ อยู่ในช่องเล็กๆเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนกุญแจรถนะจ๊ะ ต่อไปก็เป็น ไม้จิ้มฟันทุกคนมีไม้จิ้มฟันด้วย อันนี้ไม่รู้ไปได้มาจากไหนมานะคะ ดู ไม้จิ้มฟัน3อันนะคะ แล้วก็หมดแล้วในช่องเล็กๆนี้หมดแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมาดูช่องนี้กันนะคะ ช่องใหญ่เบิ่มอันนี้มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มแรกเลยเป็นกระเป๋าตังค์นะคะ ซึ่งกระเป๋าใบนี้เนี่ยแอนเคยทำคลิป What in my bag ไปแล้วนะคะ ไปตามดูได้นะคะ ทุกคนอยู่ในช่องนะจ๊ะ โอเค ซึ่งในนี้เนี่ยแอนก็เปิดให้ดูแล้วเช่นกันนะคะ ตามไปดูได้ว่ามีอะไรในนี้บ้างนะจ๊ะทุกคน ต่อไปก็เป็นหน้ากากอนามัยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ห้ามขาดนะคะ อันนี้เป็นทิชชู่เดตตอนะคะ อันนี้เนี่ยแอนจะเอาไว้เช็ดพวกพวงมาลัยรถนะคะ คอนโซลรถต่างๆนะเพราะว่าบางทีเอารถไปล้างอะไรอย่างเงี้ยแอนก็ใช้เจ้าตัวนี้แหละเช็ดทำความสะอาดตาม นะคะ ต่อไปก็เป็นครีมกันแดดนะคะ ทุกคนของ Anessa นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นครีมกันแดดจริงๆแล้วว่าเขาใช้ได้ทั้งหน้านะคะ แล้วก็ทั้งตัวด้วยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็อยู่ในคลิปหลายๆคลิปของแอนเช่นกันนะ แต่ด้วยเนื่องว่าแอนจะชอบเอามาทาที่ตัวมากกว่านะคะ ทุกคน นั่นแหละ แล้วก็ต่อไปจะเป็นสเปรย์ตัวนี้เป็นสเปรย์ล็อกเมคอัพนะคะ ของสมูโตะนะ เล็กพกง่ายกระทัดรัดนะคะ แบบเวลาไปไหนไปข้างนอกมาหรือว่าไปทำงานตากแดดมาเนี่ย ก็พักหน้าแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ใช้สมูโตะคนนี้เนี่ย ฉีดลงไปทุกคนมันสดชื่นมากมากนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็น ของยูสตาร์นะ อันนี้หาซื้อง่ายในเซเว่นนะคะ เป็นเจลแอลกอฮอล์นะคะ 70% นะจ๊ะ อันนี้ก็ห้ามขาดนะจ๊ะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นครีมกันแดดเหมือนกันนะคะ ของวัสลีนนะคะ คนนี้เนี่ยเขาเพิ่งออกมาใหม่นะจ๊ะ เนื้อเขาเป็นเนื้อเซรั่มนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะลอง ลงให้ดูนะ เป็นเนื้อเซรั่ม เป็นเนื้อเซรั่มสีขาวนะจ๊ะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็ปาดลงไปที่แขนแล้วก็เกลี่ยง่ายนะทุกคน ซึมไว ให้ความชุ่มชื่นด้วย ไม่เหนียวเหนอะหนะ ไม่ทำให้ผิวของเราแบบ แห้งกร้านจนเกินไปนะคะ ทุกคน ทางเราก็ชอบนะคะ ทุกคน ชอบเหมือนกันนะ 2ตัวนี้ก็พกอยู่ในกระเป๋าตลอดเวลานะจ๊ะ พกไปที่ทำงาน พกไปข้างนอกนะคะ ทุกคน อย่างที่บอกว่า UV นั้นน่ากลัวมากมาย น่ากลัวอย่างไร UV สามารถทำให้เราหน้าแก่ก่อนวัยได้นะจ๊ะทุกคน ฉะนั้นเนี่ยการใช้สกินแคร์ดีๆนะ เราก็ต้องใช้ครีมกันแดดที่ดีด้วยนะคะ ทุกคน นี่ไหนๆก็ใช้แล้วก็ทาอีกข้างเลยนะจ๊ะ ปาดลงไปเลยค่ะ เห็นไหมทุกคน มันเกลี่ยง่ายซึมไวนะ เห็นเขาเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้เนี่ยเขาไม่ได้ให้ความที่ว่าทำให้ผิวเราขาวนะ ทุกคนดูดิ แขนนั้นก็ไม่ได้ขาวขึ้นนะ ทุกคนก็ธรรมดานะ มันเป็นเนื้อเซรั่มเกลี่ยง่ายแล้วก็ผิวนุ่มชุ่มชื่นด้วยนะ จ๊ะ โอเค ต่อไป จะเป็นนี่ อันนี้ก็ขาดไม่ได้เช่นกันนะคะ ทุกคน เขาคือเสื้อกันแดดนะคะของเจ้า Uniqlo นะคะ อันนี้เป็นไซส์ S นะคะ ทุกคน แอนซื้อมาเขาก็แถมถุงอย่างนี้มาให้ด้วยนะคะ ทุกคน เห็นไหมน่ารักมากๆเลย ยังไม่ได้เอานี้ออกด้วยซ้ำนี่เห็นไหมนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะมา แกะเสื้อน้องให้ดูนะว่า ลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ สีฟ้านะ น่ารักมากๆ เสื้อตัวนี้ไปข้างนอกกับแอนบ่อยมากนะคะ ทุกคน นี่เขาจะเป็นแบบประมาณนี้นะทุกคนนี่ แล้วก็มีหมวกมาให้เราด้วยนะคะ แล้วก็มีกระเป๋า ด้านข้างตรงนี้นะคะ สองข้างนะมีสองข้างเลยนะคะทุกคนนี่ มีสองข้างเลยนะ เป็นผ้าล่มผ้าที่แบบใส่แล้วสบายมากทุกคนจริงๆอ่ะเวลาใส่ออกแดดหรือใส่ไปไหนเนี่ย แดดไม่กระทบผิวแต่อย่างใดนะคะทุกคนชอบมากๆเลยค่ะใครเป็น FC ของ Uniqlo ก็ตามไปตำนะจ๊ะทุกคนเขาช่วยเราได้ในระดับหนึ่งนะใส่เสื้อ กัน UV นะคะแล้วก็พกร่มนะทุกคนแต่ทีเนี้ยทางเราไม่ชอบกางร่มเว้ย ผู้หญิงอะไรไม่กางร่มผู้หญิงอะไรไม่พกร่มเลยนะคะทุกคนแต่ทางเราก็มีเสื้อกัน UV ตัวนี้ก็อุ่นใจแล้วนะคะทุกคนอันนี้ก็ทำการพับน้องนะคะ พับให้เป็นเหมือนเดิมมาแหละเป็นเจ้าก้อนเหมือนเดิมอะ แล้วก็เดี๋ยวทางเราก็จะเก็บเข้าไปใน ถุงอย่างนี้นะคะเหมือนเดิมนะมันพกง่ายนะทุกคนแล้วก็มันพับง่ายมันด้วยความที่ว่ามันเป็นผ้าร่มด้วยแหละมันก็เลยเก็บง่ายนะจ๊ะ ใดๆก็ตามที่ Uniqlo อ่ะเขามี เสื้อ UV เขามีหลายแบบนะคะทุกคนแล้วก็ช่วงนี้เขามีคอลเลกชันใหม่ๆออกมาอยู่เรื่อยๆนะคะอันนี้แอนซื้อมานานแล้วนะน่าจะหมดไปแล้วนะ น่าจะหมดไปแล้วนะทุกคนสำหรับซีซั่นนี้นะนี่ทุกคนพอเก็บแล้วเขาก็จะ อยู่แบบนี้นะแล้วทางเราก็ใส่กระเป๋าไว้เหมือนเดิมนะคะทุกคนโอเคก็ เป็นอีกหนึ่ง item นะที่ต้องมีติดตัวนะจ๊ะต่อไปก็เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะทุกคนนี่ใบสีชมพูน่ารักมากเวอร์นะคะ มาดูกันในนี้มีอะไรบ้างนะคะโอเคโอ้เปิดมาเจอยาจ้ะแม่ พกไทลีนอลนะจ๊ะทุกคนนี่แต่ก็พกไปงั้นแหละยังไม่ได้กินสักเม็ดนะคะต่อไปก็เป็นแป้งนะคะแป้งนี้เป็นแป้งควบคุมความมันได้ดีนะคะเป็นแป้งของป้าชาร์ลอตทิลเบอรี่นะคะแปรงอันนี้ใช้ทั้งปัด blush on แล้วก็ ปัดแป้งด้วยนะคะทุกคนต่อไปก็เป็น blush on ของ for you two คนนี้นะคะใช้บ่อยมากๆมันใช้ง่ายทุกคนสีมันใช้ประจำวันง่ายมากนะคะก็มีลิปสติกของเรามี3แท่งนะทุกคนที่พกณตอนนี้นะคะเป็นแม็กคนนี้นะสีจะออกแบบ แดงแดงแดงๆอย่างเงี้ยนิดนึงนะแต่ว่าพอทาออกมาแล้วอะ มันเป็นเนื้อแบบคล้ายๆเวลเวตอะเป็นเนื้อแบบนุ่มๆนะคะทุกคนรสชาติดีด้วยนะหวานๆแปลกมากลิปแท่งนี้รสชาติดีอร่อยหวานนะคะทุกคนต่อไปก็เป็นเจ้าบ๊อบบี้บราวน์คนนี้ซึ่งอยู่ในคลิปเราบ่อยมากเหมือนกันนะคะเป็น lip tint นะทุกคนให้ความวาวกับริมฝีปากนะสีเนี้ย อันนี้เป็นเบอร์4นะคะทุกคนใช่เป็นเบอร์4ตามไปตามได้นะจ๊ะส่วนอันนี้เป็น บ๊อบบี้บราวน์อันนี้เป็น สีออกประมาณแดงกล่ำนะทุกคนสีพอทาออกมามันก็ไม่ได้ให้ความกลัวน่ากลัวนะคะทุกคนสีมันสวยนะเนี่ย ลองตามไปเล่นที่เคาน์เตอร์ได้นะจ๊ะทุกคนก็ประมาณนี้หมดหรือยังนี่อีกตัวหนึ่งเป็นเจ้า Dior นะคะ Dior Joy นะคะ เป็นน้ำหอมซึ่งแอนพกไว้แบบติดกระเป๋านะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะเราเป็นคนที่แบบติดกลิ่นอ่ะเราชอบแบบความหอมๆนะคะทุกคน ซึ่งใครที่เดินผ่านเราก็ไม่อยากให้เขาได้กลิ่นความ เออนะนะคะ ความเหม็นเต่าความเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ชอบให้มันอยู่บนตัวนะใดๆก็ตามกลิ่นเนี้ยเขาเป็นกลิ่นที่แบบออก fresh fresh นะสดชื่นมากนะคะทุกคนจอยตัวนี้หากใครชอบนะ แนะนำนะจ๊ะ ตัวจิ๋วอย่างนี้แอนได้มาจากร้านพี่แก่นนะคะ หากถ้าใครอยากได้ก็สอบถามทางเราได้นะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนไหนดูซิหมดหรือยัง เอ๊ะเหลืออย่างหนึ่งผ้าอนามัยซึ่งเราก็พกไว้ตลอดเวลาเช่นกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็หมดแล้วนะจ๊ะ หมดแล้วหมดบอแบหมดชิงชิง หมด แล้วนี่ เขย่าให้ดูด้วย หมดแล้วนะคะทุกคนสำหรับ item summer ของทางเราเนาะมาเปิดกระเป๋าให้ดูว่าช่วง summer เนี่ยแอนพกอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เป็น item ที่แบบขาดไม่ได้นะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงโควิดอยู่นะคะ ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันไปนะคะ ทุกคนแล้วก็ครีมกันแดดอะไรใด ๆ ทางเราก็ต้องพกเช่นกันนะคะ ทุกคนเก็บน้องเข้าไปในกระเป๋าเหมือนเดิมนะจ๊ะ โอเค กุญแจรถเก็บเข้าไป นี่ อ้าวร่วงอะไรร่วงก็ไม่รู้มีความซุ่มซ่ามมาก โอเคค่ะ ทุกคนก็สำหรับใบนี้นะเห็นไหมใบมันใหญ่เบิ่มนะทุกคนใส่ของได้เยอะนะคะ ซึ่งจะมีบางช่วงนะที่แอนแบบไปใช้เจ้า The North Face นะ อันนั้นก็ยังใช้อยู่นะคะ ก็ใช้สำหรับไปข้างนอกไปช้อปปิ้งไปแบบใช้ชีวิตสบายๆนะคะ ทุกคน แต่ว่าใบนี้มันจุของได้เยอะนะคะสำหรับวันที่แบบ ไปแบบอยากพกอะไรแบบอยากพกอะไรอะอะไรคืออะไรก็คือในนี้แหละ โอเคค่ะ ทุกคนก็หมดแล้วนะคะของในกระเป๋าใบนี้นะจ๊ะ มาเปิดให้ดูนะว่ามีอะไรบ้าง หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วก็ทุกคนระวังตัวกันด้วยนะจ๊ะ ช่วงนี้โควิดกลับมาอีกรอบแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับแดดนั้นก็น่ากลัวเช่นกันนะคะ อย่าลืมใช้กันแดดนะคะ แล้วก็อย่าลืมทุกสิ่งอย่างที่ป้องกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น UVA UVB นะคะ ซึ่ง UVA เนี่ยก็ทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามาจากแสงอาทิตย์เนาะแล้วก็ UVB เนี่ยก็มาจากพวกแสงมือถือแสงไฟอะไรพวกนี้เนาะมันก็ทำให้เราเป็นฝ้าเป็นกระเป็นจุดด่างดำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกคนก็ ระวังกันด้วยนะจ๊ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็หากถ้าใครชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางเราด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ